นี่ วาซาบิ มาบ่ต้องอิหยังมากมายละ คำใหญ่ๆโตๆเลย เข้าทางใดล่ะบัดนี้ มา
สวัสดีครับ มาวันนี้เราจะมากิน ชูชิพวกข้าวปั้น หลายๆหน้าวันนี้ ไปตลาดมา ไปเจอน่ากินก็เลยซื้อมาลองดู ก็มีหลายหน้าไม่รู้หน้าอะไรมั่งพวก ไข่กุ้งพวกทูน่า อันนี้แซลมอน ก็มีแบบ burn และแบบไม่ burn ก็มีชูชิโร สาหร่ายแล้วก็ชูชิโรไข่กุ้ง พอดีมันน่าทานก็เลย ลองซื้อมาทานดู ก่อนที่จะไปทานกันอย่าลืม กด Subscribe กดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจในการที่จะทำคลิป จะเริ่มอะไรกันก่อนดีเนี่ยเอานี่เลย แซลมอน วาซาบิลงเลย เยอะไปเปล่าเนี่ย มาคำนี้แหละ เห็นไหมเนาะ มา ตรงๆไม่ต้องอ้อม โอ้คำใหญ่มาก อันใหญ่มากชิ้นใหญ่มาก ขึ้นจมูกมาก อู้ แซลมอน เดี๋ยวมาต่อนี่ หน้าปลาไหลใช่ไหมเนี่ย นี่ ปลาไหลปลาไหล โอ้ขึ้นดังวะ ขึ้นจมูก ปลาไหลไทยหรือเปล่าวะเนี่ย ปลาไหลทุ่งนาหรือเปล่า โอ้ยังไม่หายนะไอ้วาซาบิเนี่ย ไปแล้วเดี๋ยวนี่มาลองทูน่า อันนี้น่าจะเป็นทูน่าเนาะ ทูน่ามายองเนส ไข่กุ้งนะ สดสด แซลมอนเนี่ย คำละ10 บาทชิ้นละ10 บาทนะ แต่ถ้าอย่างเนี้ย ทูน่าหรือหน้าไข่กุ้งพวกเนี้ย คำละ5 บาท ไม่มีนี่เลย เนี่ย อะไรนะ
หอยแมลงภู่
หอยแมงภู่นะโอ้ยลืมเลย หอยแมงภู่ อะไรนะ
นิวซีแลนด์
หอยแมงภู่นิวซีแลนด์โอ้ลืม เนี่ยใหญ่มากเลยตัวใหญ่นะเนี่ย โอ้ทำได้ไงคำละ10 บาท ยังไง ชัดเลยเหรอ กินยังไง อืม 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 ไอ้ครีมไอ้ซอสมันเนี่ยโอ้อร่อยเข้มข้นมากเลย แซ่บแซ่บ แล้วนี่อะไรอีกเนี่ยอันนี้อะไร
เบคอน เบิร์น
เบคอน burn
ใช่
โอ้ เขาบอกกินนี่เยอะๆผอมเลย
ไม่ต้องกินแล้ว
เดี๋ยวถามก่อนมันจะเข้าปากยังไง ว่ามันใหญ่เกิน เห็นไหม
It's been 3 days since I've seen you,
โอ้ หาเหลี่ยมไม่ได้ เลย
and I just can't forget, girl, gets worse. I spend all night trying to feel good, trying to forget about you.
มา
I can't forget about you. Oh, I can't explain just what you've done to me. It feels like the rain is pouring all over me.
กระดาษอ่ะ
You make me feel free.
สุดยอดเลย
I wanna believe in you, believe in you.
โอ้ คำใหญ่เกิน
Will you be here forever?
โอ้ แต่ซอสอร่อยซอสแซ่บมาก มาเดี๋ยวกินก่อน
Oh, baby, I just
สุกสุกสุก
gotta, oh, I just gotta know.
แซ่บแซ่บ
Will you be
อร่อยซอสเขาทำอร่อย <laughs> เป็นไงล่ะ ฮะ รู้ถึงความทรมานกูยังเมื่อกี้คำเมื่อกี้
เอาแน่
เอาเนี่ยหน้าปลาไหลเนี่ย
อะไรปลาอะไรอ่ะ
นี่นี่
Can only take so
ไหนปลาไหลไทยนี่แหละไม่ใช่ไหลญี่ปุ่นหรอก ไหลญี่ปุ่นมาคำนะ10 บาท บ้าบอไปแล้วนี่ไงไส้กุ้งหน้ากุ้งแม่
Cause if I hurt you, then we'll
เดี๋ยวเลือกกินพวกนี้ เข้าตู้เย็นได้
Oh, I can't explain just what
คงไม่หมดแน่เมื่อกี้แต่เมื่อกี้ยังอิ่มเลย
Feels like the
ปลาไหลซอสอร่อย
นี่เดี๋ยวปลาไหลมาเอาเนี่ย
แต่ซอสที่หมักมันอ่ะโอเคอยู่
แต่มีกั้ง
อืม
Believe in you, believe in
อิ่มจริง อันนี้ประมาณเดียวเหรอ
สองอัน
ฮะ อ๋อ มันคืออะไรมันจะ อืม ไข่เจียวอ่ะ
อืม
ไข่เจียว
ใส่ข้าว
ไข่เจียวข้าวแล้วก็
ไข่กุ้ง
หน้ากุ้งอืม
อืมอร่อย
จะอร่อยนะ
อร่อย
ไข่อ่ะ ไม่ไข่มันทำได้ไงไม่ให้มันขาดเลยวะ บางๆนะ
อืม
ก็ไข่ห่อไม่ได้นะไข่เจียว
แต่ไม่ขาดด้วย
จะไม่ขาดเลยนะนี่ก็ไข่เจียวเนี่ย จะชอบไข่กุ้งอ่ะป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กอ่ะ
มันกรอบ
นี่คำละ10นะเนี่ยคำใหญ่มากเลย ไข่ อันนี้มีสาหร่ายแล้วก็ไข่กุ้งอันนี้เป็นไข่เจียวแล้วเนี่ย ที่ห่อรอบนอกข้างในก็มีข้าวหน่อย คำละ10 บาท อืม โอ้ตัว 5 บาท
Baby, I just kinda
ได้นะ5 บาทได้คำใหญ่กว่าบ้านเราอีกนะ
ใหญ่วะ
ดูดิเป็นไง
อืม สูงอยู่ <laughs> สูงอยู่
<laughs> คำใหญ่กว่าแต่บ้านเราอีกนะ ให้เยอะจริงเลย5 บาท
อืมอร่อยอร่อย
นี่คือ
เหมือนกัน
อ๋อ อันนี้เป็นเบคอนใช่ไหม
ใช่
เบคอน burn สลายเนาะ ไข่กุ้ง
ตัวนี้อะไรเนี่ยหมึกดองนะเหมือนหมึกดอง
เอ้ยแค่หมึกดอง
เหรออันนี้มันกิมจิป่ะ
มันมีหมึกกิมจิ
เหรอ
กิมจิ
อันนี้ไม่รู้เหมือนกันแดงๆ
คุ้มอยู่นะ
คุ้มแล้วก็อิ่มคำใหญ่มาก
แล้วไอ้ หอยแมงภู่เมื่อกี้ก็ว่าอร่อยอร่อย ทำอร่อยอ่ะ คงไปลวก แล้วมาใส่ซอสอ่ะ จะอร่อย ดูคำใหญ่เหมือนกันหอยแมงภู่ เอาสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนก็อย่าลืมกด ติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิป ก็สำหรับคลิปนี้ก็โอเคครับผมสวัสดีครับ